แมด แม็กซ์ Fury Road เนี่ย ภาคเนี้ยเป็นภาคที่ต่อจากภาคก่อน แต่ก็กึ่งกึ่ง soft reboot หน่อยๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนะครับในทะเลทราย แห้งแล้งโล่งล้างหลังการล่มสลายของอารยธรรมมนุษย์แม็กซ์ ร็อกคาเทนสกี้อดีตตำรวจที่ถูกหลอกหลอนโดยอดีตของเขาเอาชีวิตรอดเพียงลำพังในทะเลทราย วันหนึ่งดันถูกอิมมอร์ตันโจเนี่ยจับไป เขาเป็นเผด็จการผู้กุมอำนาจนะครับเหนือซิตาเดลนะครับเมืองที่สามารถควบคุมน้ำได้ แต่แม็กก็ดันหนีออกมาได้ แล้วก็ได้พบกับอิมเพอเรเตอร์ฟูริโอซาแม็กและฟูริโอซาก็เลยร่วมหัวจมท้ายเพื่อเอาชีวิตรอดจากการไล่ล่าของกองทัพโจ เพื่อเดินทางข้ามทะเลและหนีอันตราย และเผชิญกับเรื่องราวฮฤโหดบนถนนโลกัน
จงดูข้า
เออและคือไอ้สเปรย์นั่นน่ะ
จงดูข้า
ขายดีเฉยเลย ไอ้สเปรย์จงดูค่า
สเปรย์สีเงินน่ะเหรอ
มันสเปรย์หวานๆเฉยๆอะครับ มันไม่ได้แบบฉีดแล้วมันเป็นสเปรย์จริงๆนะ
อ๋อ
จอร์จมิลเลอร์เนี่ยเขาพยายามที่จะไปถ่ายทะเลทรายทั้งเรื่องเลย ทั้งหมดนี่คือทีม stunt กับงานภาพแบบณที่แห่งนั้นล้วนๆ ไม่ได้มี ซี จี ซะทั้งหมดอะไรใช้เป็นธรรมชาติได้อันไหนที่ไม่ใช้
อ่า
ซี จี งานสร้างมันดีมาก และผมเสียดายตรงที่ตอนนั้นอ่ะมันไม่ทำรายได้
อืม
มันคืนทุนแหละ แต่ว่ามันไม่ได้รายได้ปังเหมือนแบบ Fast อะไรเงี้ย ผมเสียดายอยู่นะ ซีนต่อสู้ต่างๆ โดยเฉพาะไอพี่กีตาร์พ่นไฟอ่ะ iconic จัดเลย